น้องคือฟ้าหญิงศรีสุดาจ้ะ จากมหานครเวียงสวรรค์มาประพาสป่าจ้ะพี่ <laughs> แล้วมึงรู้หรือเปล่าว่าดินแดนแห่งนี้เป็นดินแดนของรุกขเทวดา ใครเหยียบย่ำเข้ามาคนผู้นั้นจะต้องตาย นี่ถ้าหากว่าเราไม่อยากตายล่ะพี่ ไม่อยากตายเหรอ แกก็ถอดสิ่งที่มีค่ากองไว้ตรงนี้ที่แล้วคุณเป็นใครกับคนช่วยแม่ป้อมมวย ฮะ ลันต้ม ฮะ คนดี ที่จะมอน ฮอนหรือไทย ฮะ แกมควาย ฮะ เจไร แล้วเสือกอะไรมึงห่ออีเปรต แม่มเล่งดีไม่รัก ว่าอีพี่ นึกว่ากูรักอีตายโอกแล้วกูไม่จะงอ มึงเจอกูแต่แกคนยิ่งช่วยปันนี้กว่าป้าดิ เวลาเล่ปันนี้ได้อยู่ห้ามบอกแกป้าเข้าห้องน้ำแกป้าหมดใจเลยได้ ใช่มึงไปตู้ด้วยนะอ๋อ ไม่รู้เล่อะไรแต่ว่า ถ้าเล่ไปบางกูเด็กเจ้าจำใจคนเลยว่า ใช้กางเกงในตัวเดียวแต่เดินอยู่ตามหน้าบ้าน แล้วไม่เล่กันหน้ามันหนุ่งปะทุงไว้นอก แล้วเห็นว่าใช้กางเกงในตัวเดียวแล้วแม่มึงก็ใช้ตีสองตัว ปาขัน ฉันชื่อชบาไพรเป็นลูกสาวเทพารักษ์ลูกเมียไหน ฮะ ลูกเมียไหน ว่าไง แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่อยากตายเราทำอะไรมั้งอะคนสวย ถอดสิ่งที่มีค่ากองไว้ตรงนี้แล้วรีบไป ถ้าไม่ถอดไม่ถอดตาย แสดงว่ามันปล้นเลย คุณมีสิทธิ์ได้ต่อตายก็ฉันบอกแล้วว่าฉันเป็นลูกสาวเทพารักษ์ไง อย่ามาเล่นเงยกับคุณ กูเกลียดตั้งหน้าเด็กเล่นเงย อันลานเจ้ากูไปอยู่กรุงเทพกลับมาตึงเล่นเงยกับกู ตอนนี้นะเธอไม่รู้ที่เราไปอยู่กรุงเทพไง ว่าอยู่บายอยู่บายเวลาวันเสาร์อาทิตย์เราไปช้อปปิ้งกันที่เดิมมออามวงวาน เจ็ดผมไปช้อปปิ้งอยู่งามวงวานตอนนี้แม่มันตัดยางส่งเบียร์กันวานเป็นวงหมดแล้ว ดัดจริตแต่เลือดล้านเจ้ากูมาบายกว่าบ้า กินข้าวตะนะโตว่าไม่กินกินแล้ว กูเกลียดนี่กินสิแกงส้มบะจอดกับน้องไม้ว่าแกงเปลือแกงส้มไง เกลียดแปลบกูกว่าบ้า มึงอากินไหมไม่ใช่ไม่กินนะว่าเกลียดกำพูดมันไง มันก็ให้แกตายเหมือนกัน ใช่ก่อนตดไง พี่เห็นเรื่องตดกลางคนไม่อายพืชไม่กูตื้อกะตีแต่ว่ายอมตดแล้วอายดีว่าตายด้วยแรงอัด ตดแล้วไอ้ดีว่าตายด้วยแรงอัดงั้นวันก่อนทิ้งแล้วนั่งรถจากระยองไปกรุงเทพ ไปรถแท็กซี่ คนโดยสารเจ็ดคนกู แล้วก็คนขับรถ กูปลาครูใหญ่คนขับรถหนังเที่ยวหน้า เด็กนักศึกษา3-4 คนหนังเที่ยวหลัง พอออกจากคิวไอ้ยะ ออกจากคิว พอออกจากคิวทีนี้ กินนมจีนน้ำมันก็บูดเลย กินซอยน้ำเปรี้ยวแล้วกูนึกว่าเขาบีบน้ำเน่าซอยนะ พอออกจากคิวพอไปถึงได้ไม่ไกล พอก้าวเกตเก็บบางหน้าตรงนั้นรถเลี้ยวโค้งไม่ได้แล้วกู ซอยลมออก พอรถเลี้ยวโค้งบงเยอะ พอล่วงงานนั้นมายิ้มกับกูปลาโยมตดเลยวะ กูว่าครับ อาตมาก็ต้องเสียแถบต้นไม่ไหวป่ะ ว่าแล้วนี้ไปใจบุญเลยพอล่วง บุญไปน้อยบุญไอ้ตดเลย พอกูว่าบุญแลเชียงดัง นั่นตดปราณว่างี้มิ้นจอยมันออกจากคิวออกจากวอนไม่โตกอยู่ พ่อกูตดตันตดครูใหญ่อันมายิ้ม กันคุณโตตดตันตดผมก็อดไม่ติดว่ะ ว่าตดไม่ใช่คงมีผิดไม่ก็ยอมผิดนะครูตด ว่าเชิญกับท่านอาจารย์เสียงม้วนเข้าน้อยดัง ม้วนเข้าน้อยอยู่ดัง ทีนี้ ใช้ลมออกพ้นน้ำมาแล้วนะ ตดกันหมดเลย3 คนประนาเลือกคนขับรถคนเดียวก็ไม่ตดตี พอเข้าไปติเกต กรุงเทพตรงนั้นพอรถลงจากต่างด่วนกูตกใจแต่ว่ารถชนตายเจ๊งดังปี๊ดกันแล้วเด็กเจ้าเจ้านวลนี่ไม่อยู่แล้ว ว่าแล้วยิบไปใจล้านปล่อยเลย พอว่าปล่อยแล้วเจ๊งดัง ซอยสงสัยไปพิดรองเลย บาดหลวก นกกันนี่ไตตดกันตั้งกันรถเลยคนขับรถคนเดียวแกตดไม่เคยรู้แกตำเปลือแกจะลาดอยู่ละแกตดแกเยอะว่านแล้วบีบแจกลบเลยนะ แต่กูรู้ของหลังที่แซหมดแล้วอย่าตดอย่างร้องอยู่เลย เปรนจุ๋ย ว่าโอ้ตั้งกันรถคนขับรถโกรธจอยโดดลงจากรถตึงปิดตู้กล่อม แม่มเคยเอาก็เอาแต่ว่ารถกูไม่เอาแล้วอ่ะ <laughs> ว่าไง ทำยังไงพี่ทองเดี๋ยวผมจีบป่ะ พี่ทองผมจีบอีเจ้านี่ผมน่ารู้จักนี่ ทำยังไง <coughs> ชื่ออะไรหรือแม่ควันตาเนื้อกลอย โอ้แม่สาวน้อยชื่ออะไรน่ารักจริงเจียว ผมสยายส่วนไอ้เสื้อก็ใส่สายเดียว น่ารักน่ารักจริงเจียวคนใส่สายเดียวชื่ออะไรน้อง ถามจริงๆโอ้แม่น้องหญิงบ้านอยู่ที่ไหน บอกมาไว้หรือหน้าใหญ่อยู่ที่ระยอง มาโยกับใครบ้านน้องอยู่ไหนบอกเติดเนื้อทอง ถ้าหากจำไว้คนใจซื่อไม่ใช่คนระยอง น้องนางโอแม่เนื้อทอง นนละอองพี่นี่จะพาเกี่ยวว่าไม่ไงพลาดเล่นน้ำทะเล จะพากันเตไปใจเลชื่อพัทยา หรือไปบางแสนเนื้อแน่นสุกุรา ไปไหมไปไหมดังว่าโอ้งามตาพี่พาเนื้อเนียน หรือเธอไม่ชอบหาดพัทยาจะไปที่ไหน พี่พาจำไว้โอไปเที่ยวถึงหาดจอมเทียน ปักโรงแรมในโปรดบอกมาได้พี่ไม่แปรเปลี่ยน จะปักที่ในบางแสนพัทยาหรือหาดจอมเทียน น้องพี่ไม่แปรเปลี่ยนจะให้เนื้อเนียนเล่นน้ำทะเล พี่จะรอแม่การนางคิวาด แม่นกนาดลงเล่นทะเลโอ้แม่งามเท พี่รอควันยืนแม่งามชื่นอยู่บนชายเล ให้น้องคนเดียวงามเทเล่นน้ำทะเลพี่ถ่ายรูปงามตา พี่ลงเล่นน้ำทะเลกับเธอไม่ได้ ก็เพราะหวานลายหวานลายเสียจริงๆนะ ลงไปไม่ได้หวานมันลายเดี๋ยวมรณา คือลงไปกับกันดาก็มรณาเพราะขันสังขัง เชิญมารับเสาอากาศทองคำครับ มาครับผมจะ ให้เลยผมจะมอบให้นะ ครับอีกคุยด้วยต่อครับ แต่ทราบพอได้กว้างเปลี่ยนกันทราบว่าน้ำเชิญ น่าเชิญนุสกิจเร็วนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะครับ คือผมอยากถามคุณว่าผมเป็นใครครับ ไปไม่รู้ตานี่เองหรือไปซอย คุณเป็นใครอ๋อลืมไป คุณน่ะเป็นใคร ฉันบอกเลยว่าฉันชื่อ ชบาไพ เป็นลูกสาวของเทพารักษ์ว้าว ลูกสาวเทพารักษ์ ห้ามอะไรอย่างเงี้ย เฮ้อไปเที่ยวกับพี่ไหม ร้องเพลงที่กะระโอเกะกันไหม ที่ไหนนะกะระโอเกะ ใช่รู้เรื่อง ฉันไม่ไปหรอก ทำไมฉันไม่ไป ด้วยเหตุผลอะไร ผมจะพาคุณไปเที่ยวพัทยา ไปหรือเปล่า ไปบางแสนก็ได้ แต่ว่าไปบางแสงดิ่งแดงจงกีดูแลพระจังตกน้ำตกเมื่อยามลาตี น้องกับวีกันวานที่บนหาดทรายฉันไม่ผ่อนจริง แล้วก็มาล้อกันอยู่ได้โรค บอส น้องกันไหมอะไร มาจริง ไปเถอะฉันไม่มีเวลาที่จะพูดเล่นกับแก ไป คุณ รังเกียจผมเหรอ คุณรู้หรือเปล่า ไม่มีคนชีวิตผมจะต้องตายแน่ ไปเถอะนะ พรุ่งนี้ผมจะเดินทางเข้าบางกอกแล้วไปเถอะ อังกอร์ ไป ทำไม คุณไม่ชอบผมใช่ไหมบอกให้ไปไปแหมยัดอ้าว จะไปด่าเขาทำไมเกลียด ตบแล้วเดี๋ยว ผมจัดการเอง อีเปรตนี่ดูจะไอ้ต้องน้อยไปแล้ว ว่าโต้ช่วยกูวันนี้เว้ย ซึ้งไว้ซึ้งไว้ มึงเป็นใครล่ะ เทมาต่อไม่ต้องมึงเป็นใคร มึงรู้ไหมว่าคนมันมึงอย่าจองห้อง เขาบอกเลยว่าต้องแต่จีบยิ่งไม่รักไม่ต้องสนใจ อันนารีมีบ้าเป็นโขงลิง จะเขาทิ้งก็คว้างก็ยังได้ หญิงไม่รักไม่สนเราไม่เป็นไร อย่าเสียใจเลยเพื่อนเอ๋ยช่วยกระเทยลุยเอา พี่เขา ปลีด ไป พ้นหน้าคนเดียวนี้ไป มึงนึกว่ามึงเก่งใช่ไหม ของป่าชาบ้านเราที่ มึงนึกว่ามึงเก่งใช่ไหม มึงนึกว่าคนมันมึงร้อยแล้วใช่ไหม มึงอีเตียบรัศมีแกต้องหมดจิตนะคุยบอก คนมันไอ้ต้องอย่าหาว่ามันโยบนัน จริงมันอุบาทว่ามึงนะ คนมันมึงก็มาตายห้องคนไอ้ต้องไม่มีตังค์คุยบอก คนแม่ต้องถึงวันหน้าตามันปนันก็จริงแต่ความจริงไม่ความตายห้องอยู่แต่มันเป้ อันแรกตัวอันแรก มากกว่างโลมาต้อง จ้า ควัน หมายความว่ายังไงหมายความว่าเพื่อจองห้องอีเปรต อีไปเตรียมรัศมีไก่ตอง ว่าไอ้ตองไม่ใช่อุบัติแต่มัน กูตายายวงตระกูลมันอุบัติเป็น และตอนนี้ก็ก่อยได้แล้วตัว ปดาปีหน้าแล้ว ด่าจินจุ่มมันต่ำหน้าเนี่ย ไป มึงก็จีไปนึกว่ากูหนอคนยิงเด้ต้องกูตั้มเนี่ยคนยิงนี่ไม่ใช่กูดูโต๊ะนะเป็ดแม่แต่จำได้มีเปรตนี่ มึงอย่าจองห้องเลยวันนี้มึงถือว่ามึงสาวมึงสวยแต่พอแกมึงย้อนหมด แกมย้อนมูกย้อนข้อย้อน บ้าย้อน ไล่ย้อนออกย้อนพุ่งย้อนดื้อย้อน ย้อน คนเวลาแกตึงอยู่สิ่งเดียว ไอ้ไรโตตึงหู ซอยไม่ได้ยินไรเลย มันอยากกูตึงกูไม่ได้ยินไรแล้วกูอยากตาย ใครทำให้กูตายได้กูให้พอ กูอยากตาย กลางวันบนอยากตายพอกำก็ตึงควายติดยิงปลาเล่นเรียกว่ากูเหล่า อยากตาย แล้วเราก็ตายซอยว่าคนแก่ๆปะนั้น แล้วบนโอ้ยไม่ไหวแล้วไอ้ลูกหลานไม่ใช่มันเลี้ยงแล้วกับกู ว่าแล้วอยู่ไหนอันละตึนให้พวกนึงอยู่ระยองให้พวกนึงอยู่จันทร์ ทีนี้ไอ้พวกนึงให้กูอยู่ระยองพวกนึงให้อยู่จันทร์ กูติดไปไหนเลย ว่าแล้วลูกหลานชิงกันเลี้ยง ลูกหลานชิงกันเลี้ยงแย่งกันเลี้ยงแล้วแย่งกันเลี้ยงเพื่อเราไอ้พวกอยู่ระยองเงี้ยไปอยู่เมืองจันทร์ ไอ้พวกอยู่จันทร์เนี่ยอยู่ระยองเหรอแกไปน้อยจ้ะ บ้ากันบ้าตู้ว่าไง ขี้เกียจตอดแก้แหวนเงินทองของวิทย์ตรงนี้หรือพวกแกอยากตาย ทดสอบ ความสามารถของพี่ให้เราดูก่อนได้ไหม ว่าพี่เป็นลูกสาวเทพารักษ์จริงๆถ้าลูกสาวเทพารักษ์จริงๆจะต้องมีอิทธิฤทธิ์ มีพละกำลังเหนือยิ่งกว่าพวกเรา เอาสิต่อสู้กัน ถ้าฉันแพ้ฉันยอมเป็นเมีย ผู้ชายนั้นทั้งสามคน แล้วก็ยอมเป็นทาสฟ้าหญิงตลอดชีวิต ถ้าฟ้าหญิงแพ้จะต้องเอาสิ่งที่มีค่าให้กับฉัน และผู้ชาย ปันปลื้อก็ แต่ฉันแพ้ฉันยอมเป็นเมียพวกแกทั้งสามคนร้อยร้อยร้อย แล้วถ้าแกแพ้ล่ะเราก็ยอมเป็นพวกสู้ทั้งสามคนกัน ร้อยร้อยร้อย พูดเท่าไรแต่หน้าใหญ่ไม่เชื่อฟัง ไม่รอยจังขนาดนี้มีปัญหา ไม่มัวรอพูดมากเสียเวลาตัดปัญหาก็รับรัน ออกจากฟากฝั่ง ราชเทวี มาที่ เข้ามาแล้ว เจ้าหญิงอย่าไป ทำไม เจ้าหญิงมานี่ก่อน ไปแกไป ใครจับได้จับเอากัน มา บุกเข้าไปเลย ไป ยอดทองเดินเข้าไปแล้ว ยอดทองต่อยซ้ายต่อยขวา ชบาไพรถีบซ้าย ยอดทองหงายหลังลงมาแล้ว โดนเข้าให้แล้วยอดทอง ท่านผู้ชมครับ สำหรับนักมวยคู่นี้เป็นการชก ชิงแชมป์มวยไทยเวทีลุมพินี ระหว่างชบาไพรลูกเจ้าแม่ไทรทอง กับยอดทอง ลูกแม่แม่สั่งสอน แหมม ยอดทองเตะซ้ายต่อยขวา ชบาไพรถีบซ้าย ยอดทองหงายหลังลงมาแล้ว ลุกขึ้นไปใหม่ ยอดทองดูท่าทีว่าเดินตองแทงตองแทงเข้าไปแล้ว เดินหน้าเข้าไป เดินหน้าต่อยซ้ายต่อยขวา ยอดทองถีบซ้าย ไปแล้วว่าไป ไปแลเหล้ากินสักขวดก่อน เห็นโกจงมาแล้ว ถ้าว่าซื้อไรมามั่งแล้วตา เห็นโกจงแล้วอยากเบียร์แต่ ปลุกก็แล้ว อะไรเห็นเป็นกอง อ๋อ ไม่รู้ก็เยี่ยวบนรถเลยตั้งไว้ดี อ่ะ เอียงหน้าเข้ามาเลย มาเป็นเมียพี่จะดีๆ นะแม่ทูนหัว ไม่มีทางหรอก อย่าว่าแต่เป็นเมียเลย แก้มคู่มึงก็หอมไม่ได้ แหมเอ้ย ไอ้ต้องอยากแวกว่านไหนฮะ โอ้ หรอยแล้ว หรอยแล้ว หรอย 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 อย่าหนีมานี่ อย่าแต่โดนเยี่ยวก็มันเมาได้เทเดียน ว่าเยี่ยวนี่ต้องเยี่ยวมือทับ ว่าเบี้ยตั้งมิ้นตั้งจ้อง อย่าลืมนะ กูปาลุยหมดแล้ว อย่ากองกูปาลุยหมดแล้ว กูไม่เอานะ มา ไป โอ้ย เข้ามา เข้ามา กูก็น แซมสันกัน เรียบร้อยแล้วนักมวยเรามาเลย สีแก้วยอดทองและถอเรียงหน้ากันไป เพื่อที่จะช่วยเหลือฟ้าหญิงศรีสุดา แต่ขณะนั้นมานี่ ไปบัดรือ เอาที่จะทำยังไงเชิญไม่ทำเพื่อที่เอาเป็นพวกนี่ดี ดี ดีดี ไอ้บ้า มาดิ แน่จริงตบเลยนะ กูกาต้าคล้องขึ้นแล้วนะ เนี่ยก็เรียกว่ากาต้ากลางห้อง ยิงต่ำยิงขึ้นนะหรอกเลย ตบเลยที่ยิงตียิงโตนะปัจนี้นะยิงทุบยิงป้อง เลยที่ อ้าวนึกว่าแน่จะแค่ไหน เรียบร้อยมานี่ ขณะนี้เหลือเฉพาะฟ้าหญิงศรีสุดา จะบาไพรเข้าไปทำร้าย จนเจ้าหญิงไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ มาอย่าหนีโอ้ยอ้อ โอ้ดีใจนักที่งามปะ นี่เธอสู้ไม่ได้ ชุดดีใจที่งามปักสู้ไม่ได้ เจ็บปากกายหวนงับ กับสำนักพระฤาษี เปลี่ยนวิญญาณและเรากลายเป็นเทวี ทำหน้าที่ไปวังไพร และสบายกูได้ เราจะโง่ทำไม ท่านอาจารย์สามารถที่จะ ทำร่างเราให้มีชีวิตขึ้นมา จากขี้ผึ้งได้ เราก็สามารถที่จะเป็นผู้หญิงคนนี้ได้ดีมากไปสำนักท่านอาจารย์ดีกว่า แจมาเจ้านำพาในคานี ไปสำนักพระโยคี ตามที่ปรารถนา อยากเป็นที่แดดเราจะปาราคุมกายา เปียเทวี แล้วกลับไปที่ท่าไร โอปากายาพระเทวี โอมุ่งไปที่ศาลาย ท่านอาจารย์เอ้า ก็เห็น ก็คือเจ้าหญิงศรีสุดาค่ะ เรียกปันปลื้อกัน จะลบ สลบกับท่านอาจารย์ดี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  อตึงสำนักแล้วก็มปะ อาจารย์แน่เพื่อเคารพ มานอบนบและบอกโยกี เต็มนู่นี่ปรารถนา อย่าเปลี่ยนแรงกับฝ่ายิ่งจีจุดา แล้วก็ปาราเวียงสวะ ปลอนู่นน่ะยากกลองวัง อ๋อ นี่เจ้ายิ่งจีจุดาแล้วมึงมาใจ หนูแกล้งหลอกว่าหนูเป็นลูกสาวเทพารักษ์เพื่อที่จะเอาสิ่งนี้โดยง่ายดายมันไม่เชื่อต้องให้หนูออกแรง ในขณะที่ต่อสู้ผู้ชายสลบหมดทั้งสามคน หนูอุ้มเจ้าหญิงมาที่นี่ให้ท่านอาจารย์ถอดวิญญาณออกจากร่างแล้วเอาวิญญาณหนูใส่เข้าไปในร่างของเขา อ๋อ วันนี้ไม่ได้ มึงต้องไปหาร่างมารองรับดวงวิญญาณของมันจะก่อน